ใครที่กำลังหารถแต่งเบาะสวยๆนะคะ มาที่นี่เลย เพราะว่าเรามีบริการทำครบเลยค่ะ ทั้งหุ้มเบาะที่เป็นแบบสวมนะคะ ตัวปูพื้นแล้วก็มีตัวข้างประตู อย่างคันนี้เป็นรถ REVO 4 ประตูนะคะ แอบกระซิบว่าคันนี้ลูกค้าเก่าด้วยมาทำเอาคันใหม่มาทำนะคะ ครั้งที่แล้วลูกค้าเอาแคปมาทำครั้งนี้นะคะ ลูกค้าเอารถ 4 ประตูมาทำเลย ก็เชื่อมั่นในคุณภาพแบบเดิมเลยนะคะ สเปคเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นสเปคพรีเมียมค่ะ หนังที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็จะเป็นหนัง 1 มิล บวกกับด้ายเย็บที่เป็นด้ายไนลอนนะคะ แล้วก็สวมแบบเต็มตัว สวมแบบเข้ารูปนะคะ รถรุ่น REVO ก็คือ REVO D-Max ก็คือ D-Max นะคะ เราตัดตรงรุ่นเท่านั้น แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้เลย อย่างตัวนี้นะคะ เป็นสีดำตัดน้ำตาลอ่อนหรือว่าน้ำตาลชานะคะ ด้ายเย็บที่เป็นสีครีมเป็นงานลาย VP ทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นสวมเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นสุดๆเลย ทั้งตัวพิงนะคะ ตัวนั่งที่เป็นลักษณะแบบนี้ด้วย หัวหมอนก็เป๊ะสุดๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังของคู่หน้านะคะ เราจะมีกระเป๋าใส่ของให้ด้วย ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย สามารถใส่อะไรก็ได้นะคะ คุณภาพหนังเราก็แบบนี้เลย ความหนา 1 มิลคือ 1 มิลจริงนะคะ ไม่เอาหนังแบบบางมาสอดแทรกแน่นอน แล้วก็มีหุ้มกองกลางตรงนี้ด้วย อยากทำเพิ่มก็ทำได้นะคะ ส่วนเบาะหลังรุ่นนี้นะคะ หัวหมอนหลัง 3 ใบ มีเท้าแขนตรงกลางที่เปิดออกมาแล้วก็วางแก้ว อันนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะว่าทำแบบไหน เปิดออกมานะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ปิดกลับไปได้ง่ายๆเหมือนเดิมเลย คือใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้เราทำแค่สวมเข้ามา วันหนึงไม่ใช้ก็ถอดออกได้เลยค่ะลูกค้า แต่สวมในหน้าที่นี้คือต้องเป็นงานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นออกแบบสวยงามติดตั้งสวยงามมันถึงจะสวยแบบนี้นะคะ เราก็ใส่พร้อมตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น 6D ตัวหนา 13 มิลของทางร้าน พิเศษก็คือหนังด้านบนเป็นหนังที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ จะให้ความนุ่ม แล้วก็ปิดเต็มงานคุณภาพทนทานนะคะ อยู่ทนอยู่นาน อยู่คู่รถไปนานๆเลยแบบคือจ่ายครั้งเดียวคือจะว่าง่ายๆก็คือจบนะคะ ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อน แล้วก็แบบที่ร้านก็จะออกแบบสวยงามปิดเต็มให้ครบนะคะ ไม่เว้าไม่แหว่งแน่นอน ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ LINE @car99 หรือว่าเป็นเพจ Facebook ก็ได้ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยได้เลย มาดูรีวิวงานก่อนได้นะคะ ชอบสีไหนเลือกสีได้ตามสไตล์คุณที่แบบคุณชอบเลย เพราะเรามีให้เลือกมากกว่า 10 กว่าสีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ